บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
อัปเดตตารางการจ่ายเงินในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ในส่วนของการรับเงิน ซึ่งใครที่เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน วงเงินที่ได้รับสิทธิ์ในแต่ละเดือนค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท มีวงเงินอะไรบ้าง พร้อมกับความคืบหน้านะคะ คุณผู้ชมในการลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่แหละค่ะจะเปิดสิทธิ์ลงทะเบียนเมื่อไหร่ เงื่อนไขเป็นอย่างไร ใครบ้างได้รับสิทธิ์ รายเก่ารายใหม่ คลิปนี้ไม่ควรพลาด อัปเดตในส่วนของบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ วันนี้ค่ะนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามตารางการจ่ายเงินในเดือนพฤษภาคม คนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนค่ะ คุณผู้ชมก็ยังคงได้รับสิทธิ์ในส่วนของวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ส่วนลดค่าการหุงต้ม แปดสิบ บาทนาน สาม เดือนนะคะ แล้วก็ในส่วนของส่วนลดค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟ แล้วก็ค่ารถโดยสารประจำทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ทุกรายการนะคะนำวงเงินมารวมกันแล้วอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท ซึ่งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมค่ะ ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะและนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมความคืบหน้าล่าสุดค่ะในการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ถือว่าเป็นความโชคดีมากๆสำหรับคุณผู้ชมที่ได้รับสิทธิ์เดิมอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนแต่จะมีการนำรายชื่อทั้งหมดค่ะ ไปคัดกรองใหม่นะคะ แล้วก็ตรวจสอบคุณสมบัติใหม่ หากมีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ปัจจุบันนี้ค่ะล่าสุดคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังออกมาให้ข่าวเกี่ยวกับการลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับกลุ่มเปราะบาง ผู้ที่มีรายได้น้อย ซึ่งตอนนี้หลายคนก็เตรียมความพร้อมลงทะเบียนในส่วนของบัตรคนจนรอบใหม่แล้ว จากเดิมมีกำหนดในเดือนมีนาคมจึงเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนด เนื่องจากว่าคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะ ก็ได้ให้ข้อมูลข่าวสารว่าขณะนี้ยังไม่สามารถกำหนดวันลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ ซึ่งมาจากสาเหตุว่ากระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการพิจารณาหลักเกณฑ์ในการใช้จ่าย แล้วก็ในส่วนของหลักเกณฑ์นะคะคุณผู้ชมในการพิสูจน์ความจนหรือว่าความยากจน เพื่อคัดกรองคนจนจริงๆเข้าสู่ระบบนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็มีการยืนยันนะคะว่าจากปัจจุบันเกณฑ์รายได้ที่มีการคัดกรองเข้ามาสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือว่าไม่เกิน สองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทต่อวัน โดยทางกระทรวงการคลังจะมีการปรับหลักเกณฑ์ใหม่ตรงนี้เพื่อพิสูจน์ความจนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทำให้พี่น้องประชาชนค่ะ สิบสี่จุดห้า ล้านคนที่เป็นรายเก่าทั้งหมดที่ใช้จ่ายในส่วนของปัจจุบันอยู่นะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ ซึ่งถ้าหากมีการเปิดลงทะเบียนใหม่จะนำรายชื่อทั้งหมดไปคัดกรองใหม่เลยค่ะ ส่วนกลุ่มใหม่นะคะ อีกประมาณ สิบ ล้านคนจะต้องมีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในครั้งนี้ทำให้พี่น้องประชาชนรายเก่าคนเดิม สิบสี่จุดห้า ล้านคนได้รับสิทธิ์แบบอัตโนมัติใช้จ่ายแบบไม่มีสะดุดจนกว่าจะเปิดลงทะเบียนรอบใหม่นั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะหากจะพูดกันแล้วหลายคนก็รอคอยนะคะว่าในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่อยากจะให้ทางรัฐบาลเพิ่มสิทธิ์เพิ่มวงเงินบ้างเพื่อที่จะใช้จ่ายในปัจจุบันแล้วก็มีความสอดคล้องกับเศรษฐกิจในปัจจุบันค่ะซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องรอคอยแล้วก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่องแต่ที่แน่ๆค่ะในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้ไม่ว่าจะเป็นวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสามร้อยบาทส่วนลดค่าการหุงต้มแปดสิบบาทนานสามเดือนค่ารถโดยสารประจำทางเจ็ดร้อยห้าสิบบาทแล้วก็มาตรการช่วยลดค่าน้ำค่าไฟอีกนะคะคุณผู้ชมรวมจ่ายต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทถูกโอนตรงในวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะเอาละค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคุณผู้ชมเลยสำหรับความคืบหน้าล่าสุดการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่และก็วันที่หนึ่งพฤษภาคมมีเงินเข้าแน่นอนบัตรคนจนร่วมแสดงความยินดีด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ